จงอย่ายึดถืออะไรทั้งนั้น จงอย่าคิดว่าร่างกายเป็นเรา เป็นของเรา เรามีในร่างกาย ร่างกายมีในเรา ร่างกายคนอื่นที่เป็นที่พึ่งของเรา มันไม่มี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาในโลก มันสลายตัวหมด เอาใครเป็นที่พึ่งไม่ได้ จงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ในเมื่อมีชีวิตอยู่ เราอาศัยมัน เราต้องมีบ้าน มีเงินใช้ มีของใช้ เป็นของธรรมดา เมื่อมีชีวิตอยู่ ต้องมี ต้องหา ถ้าไม่มี ก็ทำหามาได้ ถ้าไม่มากพอ ก็ต้องหาต่อไป หาเพื่อความเป็นอยู่ เป็นสุข ก็ต้องคิดถึงความเป็นจริงว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ ถ้าตายแล้ว เราก็หมดสิทธิ์ คนอยู่เบื้องหลังเขาก็ตายต่อไปอีก ไม่มีใครสามารถครองทรัพย์สินได้อย่างจริงจัง ฉะนั้นทรัพย์สินทั้งหลายมีความสำคัญ ขณะที่มีชีวิตอยู่ เราต้องหา เราต้องกิน แต่ต้องคิดไว้ทุกวันว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เรากับมันไม่ช้าก็จากกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์ที่เรารักมากที่สุด นั่นก็คือร่างกาย ต้องมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้ ไม่ช้าวันหนึ่งข้างหน้าจะเป็นวันนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ก็ได้ เมื่อไรก็ได้ มันอาจจะตาย โอวาทธรรมขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ สาธุ